สวัสดีค่ะ ช่องอร่อยนะจะบอกให้ คราวนี้ก็มาถึงรวมเมนูแกงคั่วชุดที่ 2 กันแล้วนะคะ ปล่อยให้รอนานเลย ชุดนี้จะมี 3 เมนูนะคะ ที่ได้เผยแพร่ออกไปแล้ว ก็จะมีแกงคั่วปลาช่อนใส่กล้วยดิบ แกงคั่วตะลิงปิง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฉู่ฉี่ปลาตะเพียน เมนูที่กล่าวไปทั้งหมดนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบจากพริกแกงคั่วเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็กะทิ ลักษณะการแกงก็มีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะ แต่หลักๆก็จะมีกะทิกับพริกแกงคั่วค่ะ แค่นี้ก็สามารถที่จะรังสรรค์เมนูได้ต่างๆมากมายแล้วค่ะ เรามาเริ่มจากแกงคั่วปลาช่อนใส่กล้วยดิบกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ถ้าแกงออกมาแล้วก็จะหน้าตาน่าอร่อยแบบนี้เลย กล้วยที่กินนะคะ มันก็จะเป็นกล้วยดิบออกหนึบๆค่ะ อร่อย ไม่เละแน่นอนค่ะ เอาเข้าจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะคะ ที่ใช้กล้วยดิบเอามาแกงอะค่ะ ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยค่ะ ที่แนะนำเมนูนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย อันนี้คือกล้วยน้ำว้าดิบนะคะ สำหรับมือใหม่นะ เวลาหั่นของก็ระวังมือกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าทำเกี่ยวกับกล้วยก็ระวังยางกล้วยโดนเสื้อผ้าแล้วก็แล้วกันค่ะ ซักไม่ออกแน่นอน ที่แช่น้ำเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็จะดำมาแหละ เราต้องใส่เกลือไปด้วยนะ กล้วยดิบอาจจะปอกเปลือกยากไปสักหน่อยนะ ก็ค่อยๆทำไป ตอนแรกก็ว่า เอ๊ะ ปอกไปปอกมา ทำไมเนื้อหายไปไหนหมด มันปอกยากงี้นี่เอง <laughs> ปอกไม่ดีอ่ะ มีแต่เปลือก เนื้อไม่มี น้ำที่เอาไว้แช่กล้วยเนี่ยค่ะ ก็ใส่เกลือแกงไปสักกำมือนึงอะค่ะ คนให้มันละลายสักหน่อยนึง หรือยังไม่ละลายก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ใส่ไปเถอะ แล้วก็มันทำให้กล้วยเนี่ยมันไม่ดำอะค่ะ พอแกงออกมาแล้วมันจะดูน่ากิน ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เห็นนะคะ กล้วยที่เอาไว้แกงส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าดิบที่เอามาแกงกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกล้วยแบบชนิดอื่นๆ เช่นกล้วยหอม กล้วยอย่างอื่นเนี่ย หักมุกอะไรพวกนี้ค่ะ ไม่เคยเห็นเอามาแกงกันเลยนะคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ย ท่าทางจะทำได้หลายเมนูมากที่สุดละ เท่าที่เคยเห็น ได้ทั้งของหวาน ได้ทั้งของคาว แถมราคาก็ถูกเหมาะมากเลยค่ะ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง หาก็ง่าย มีตลอดปีเลยค่ะ นี่แค่พูดถึงเรื่องกล้วยนะคะ ก็ไปครึ่งคลิปแล้วนะคะ <laughs> แค่ฟังเสียงปอกกล้วยนี่ก็ฟินเวอร์แล้ว เสียงเพราะดีนะ ปอกกล้วยไปเสร็จแล้วเราก็แช่ลงไปในน้ำนี่เลยค่ะ พอเราจะใช้เดี๋ยวเราก็มาใส่ในจานเนี่ยค่ะ กล้วยที่เราได้ก็จะเป็นแบบลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะไปหั่นกันเลยนะ ชิ้นต้องอย่าบางอย่าหนาจนเกินไปเนี่ยค่ะ ประมาณนี้กำลังดี มันถ้าบางไปมันก็เละอะค่ะ ถ้าเคี่ยวไปเรื่อยๆ ถ้าหั่นหนาไปอะ มันก็ใช้เวลาเคี่ยวนาน ถ้าเราใส่ปลาไปก่อนแล้วปลามันก็จะเละอะ แกงกล้วยเนี่ยน่าจะเหมาะกับการใส่ปลานะ เท่าที่เห็น กล้วยที่เราใช้เนี่ยค่ะ เราใช้ประมาณแค่หวีเดียว หั่นออกมาแล้วก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ยพระเอกเลย พริกแกงคั่ว อันนี้พริกสีเพื่อความสวยงามนะ เอาไว้ตกแต่ง ใครยังมือใหม่อยู่วิธีหั่นพริกก็หั่นกันแบบนี้นะ ตรงแกนเราไม่เอาเม็ดเราไม่เอา แต่ติดไปได้ อันนี้ใบโหระพาเพื่อความหอม นี่ไงคะ กล้วยพริกแล้วก็ใบโหระพา มีแค่นี้เองค่ะที่เป็นผัก ต่อมาก็จะเป็นปลาช่อน เราหั่นแล้วก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างด้วยน้ำเกลือ นอกจากปลาช่อนแล้วเรามีปลาหมอด้วยนะ กะทิเราใช้แค่ครึ่งกิโลอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครสังเกตตามสไตล์บ้านของเรานะ เราจะเคี่ยวกะทิให้สุกก่อน เดือดก่อน แล้วเรายกลง เนี่ยค่ะ พอกะทิมันเดือดแล้วอะ เราจะมีกะละมังอยู่กะละมังหนึ่ง เราก็เทกะทิที่เราเคี่ยวแล้วเนี่ย ลงไปในกะละมังพักไว้ แล้วเราก็จะใช้หม้อนี้ต่อเลยค่ะ มาขั้นตอนต่อมาเลยนะคะ เราช้อนเอาแต่กะทิข้างบนที่มันเป็นหัวๆค่ะ เอามาแทนน้ำมัน เอาไว้ผัดกับพริกแกง เดี๋ยวเราจะผัดให้ขึ้นมันให้หอมเลยค่ะ ไฟที่ใช้นะคะ เราอย่าใช้ไฟแรงนะ เราใช้ไฟอ่อนๆ ถ้าไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดในการใช้หม้อผัดนะคะ ใช้กระทะก็ได้นะ ปกติก่อนหน้านี้เราก็ใช้กระทะนะ แต่ว่าพอเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเทใส่หม้ออยู่ดี ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นดีกว่านะ เราค่อยๆช้อนกะทิอะค่ะ ใส่ลงไป ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ขึ้นเงา ให้หอม บางคนก็สงสัยนะ ขึ้นเงายังไง เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะมีข้อแตกต่าง ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเรื่อยๆ จนมันออกเงา แล้วก็หอม กลิ่นเนี่ยมันจะขึ้นเลยค่ะ หอมฟุ้งเลย เราก็ค่อยๆเติมรสปรุงรสอะค่ะ หนึ่งก็เริ่มจากน้ำปลาก่อนเพื่อนเลย ใส่ลงไป ยังไม่จบสิ้นขั้นตอนการผัดพริกนะ <laughs> มันยังไม่ขึ้นเงา เนี่ยค่ะ ก็เติมกะทิไปเรื่อยๆ ผัดเรื่อยๆ ให้หอมให้ขึ้นเงาแต่น้ำปลาคิดว่าน่าจะใส่ตอนช่วงไหนก็ได้ ช่วงผัดเนี่ยค่ะ ช่วงแรกเนี่ยนะคะ เราก็ปรุงรสไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีน้ำปลากับน้ำตาล2อย่างเนี่ยแหละค่ะ เราใช้น้ำตาลปี๊บแหละ ใส่ไป เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าพริกมันยังไม่ขึ้นเงา กะทิมันก็ยังไม่แตกมันนะ เราก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมเติมกะทิไป แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วอาหารไทยมันไม่ยากนะ แต่มันใช้เวลาในการทำ มันต้องเคี่ยว มันต้อง มีขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่ค่อนข้างละเมียดละไมนะคะ เอาเข้าจริงๆถ้าสังเกตดูนะ มีกะทิ มีพริกแกงคั่ว อาหารคล้ายกันแต่ต่างชนิดกัน เป็นอาหารไทย บางประเภทต้องเคี่ยว บางประเภทไม่ต้องเคี่ยวให้แตกมัน เนี่ยเห็นไหม มีความแตกต่าง รสชาติอันไหนนำอันไหนตาม ว่ากันไป ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ คราวนี้ต้องระวังแล้วแหละ คือห้ามคน เพราะมันจะเละ แล้วมันก็จะคาว จัดระเบียบปลาหน่อยแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ถ้าปลาสุกแล้วเนี่ยจะคนจะผัดไม่มีปัญหาเลยค่ะ ต้องรอให้สุกก่อนมันถึงจะไม่คาวนะ หลังจากนั้นพอปลาสุกแล้วนะ เราก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ พอใส่กล้วยลงไปแล้วนะ แล้วก็ผัดสักหน่อยนึง ให้มันแบบ ผสมกับพริกแกงอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝา รอให้กะทิเดือดนะ หลังจากที่กะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสอีกรอบนึง เราชิมก่อนนะ แล้วเราก็ปรุงรสอีกรอบนึง คราวนี้เราจะใส่เกลือแล้วค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาแล้ว 1มันเปลือง เพราะว่ามันหม้อใหญ่ 2มันก็คือเราหอมจากน้ำปลาแล้วไง จากตอนที่ผัดพริกแกงในเบื้องต้นแล้วอะ พูดไปเรื่อย ผิดผิดถูกถูกก็อภัยให้กันด้วยนะคะ ช่วงนี้คือช่วงที่สำคัญค่ะ ก็คือการชิมให้ได้รสชาติที่เราต้องการ ถ้าขาดเค็มเราใส่เกลือไปนิดนึง ถ้ามันยังไม่หอมเราเติมน้ำปลาไปหน่อยนึง แต่ว่ากะทิมันหวานอยู่แล้วนะ เวลาเราจะใส่น้ำตาลเราก็ต้องระวังระวังนิดนึง ใส่ทีละหน่อยๆ แล้วเราก็ทำไปชิมไปค่ะ แต่อย่าคนมันเยอะ ถ้าเราทำแกงเกี่ยวกับปลา เพราะปลามันจะเละ รสชาติได้แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาได้เลยค่ะ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้ว พอใส่ใบโหระพาไปแล้วนะ กลิ่นเนี่ยโอ้โห หอม หอมทั่วบ้านเลยค่ะ ถ้าใครมีขนมจีนเตรียมไว้ละดีเลย กินกับขนมจีนก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะกินเป็นแกงกินกับข้าวนี่ก็โอ้โห อิ่มอร่อยกันทั้งบ้านค่ะ สมัยก่อนเราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ ซื้อกินไม่ไหวหรอกค่ะ มันต้องทำเป็นหม้อๆ เอาไว้กินทั้งวันเลยค่ะ เช้ากลางวันเย็น ประมาณว่าเปิดหม้อข้าวก็เจอข้าว เปิดหม้อแกงก็เจอแกงอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูน่าทานไหม ขนมจีนต้องมี ข้าวสวยร้อนๆต้องมา เมนูแรกเสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต่อกันที่เมนูที่2เลยค่ะ แล้วเราค่อยมาสังเกตดูว่า ข้อแตกต่างระหว่าง2เมนูมันแตกต่างกันยังไง เมนูต่อมาเลยค่ะ แกงคั่วตะลิงปิง ที่บ้านใครมีลูกตะลิงปิงบ้างคะ มันแกงได้นะ เนี่ยดูสิ เป็นแบบเนี้ย บางคนก็ไปจิ้มพริกเกลือกิน โอ้โห มันเปรี้ยวปรี๊ดเลยค่ะ ด้วยความเปรี้ยวนะคะ บ้านเราหั่นแบบนี้เสร็จแล้วเราเอาไปขยำน้ำเกลือเลยค่ะ ไม่งั้นนะ มันก็จะเปรี้ยวเกินไป จะกลายเป็นไม่อร่อยเอา วัตถุดิบก็คล้ายๆกับเมนูแรกนะ ก็จะเป็นพริกสีเอาไว้ประดับสวยงาม เนี่ย หั่นตามที่เราเคยหั่นเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พระเอกพริกแกงคั่ว เมนูนี้เราจะแกงกับหมูนะคะ เนี่ยเราหั่นหมูเตรียมไว้แล้ว แล้วก็จะมีใบโหระพา กะทิขึ้นอยู่กับปริมาณวัตถุดิบที่เราจะใช้นะ ถ้าเราใช้วัตถุดิบเยอะเราก็ใช้กะทิเยอะ ก็อยู่ที่กิโลนึงถึงครึ่งกิโลอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็สามารถที่จะแกงได้หม้อหนึ่งแล้วนะ ต้มกะทิให้เดือดนะคะ แล้วก็เทพักไว้ คราวนี้เราจะใช้กระทะผัดนะ เพราะว่าถ้าผัดในหม้อมันผัดไม่ค่อยถนัด เนี่ยค่ะ ถึงบอกว่าถ้าใครถนัดแบบไหนให้ใช้แบบนั้นเลย ขั้นตอนการผัดเนี่ยค่ะ เหมือนกันค่ะ เราใช้กะทิแทนน้ำมัน เพราะในกะทิมันมีน้ำมันอยู่แล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราช้อนมาแล้วก็เอามาผัดกับพริก เหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนการทำเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนวัตถุดิบ อย่าลืมนะ ส่วนใหญ่มักจะลืมผัดด้วยไฟอ่อนค่ะ ถึงไฟกลางไม่งั้นจะไหม้ แล้วก็ตะล่อมตะล่อมเติมหัวกะทิลงไป หัวกะทิที่เคี่ยวไว้แล้วอะค่ะ ลงไปผัด ผัดจนกว่าจะขึ้นเงา แล้วก็ผัดจนกว่าจะหอม อันนี้เราใช้กระทะเหล็กนะคะ ผัดง่ายดีค่ะ แล้วก็ร้อนเร็วดีด้วย ต่อมาขั้นตอนของการปรุงรสค่ะ ยังไม่ต้องรอขึ้นเงาก็ได้ค่ะ ช่วงปรุงรสเนี่ยใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเพื่อที่มันจะได้หอม แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะ ใครจะใส่ชูรสรสดีอะไรจะใส่ตอนท้ายพอ พอมันขึ้นเงาแล้วนะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ พอผัดหมูแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปใส่กะทิไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลย เมนูแรกกับเมนูนี้เห็นไหม เราไม่ต้องเหลือหัวกะทิไว้ เราต้มให้หมดเลยไปพร้อมๆกัน ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่กะทิเดือดแล้วนะ เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำปลาหรือว่าจะใส่เกลือก็ได้ แล้วก็จะใส่น้ำตาล ทำไปชิมไปค่ะ ลูกตะลิงปิงอ่ะมันสุกง่ายนะ เราเลยใส่ทีหลัง แต่ตะลิงปิงมันเปรี้ยวค่ะ หลังจากที่เคี่ยวไปแล้วเนี่ยเราต้องชิม เพราะว่าความเปรี้ยวมันจะออกมาประมาณไหน เดี๋ยวเราต้องมาแต่งรสกันอีกทีนึง ขอบอกเคล็ดลับหน่อยนึงค่ะ ถ้าแกงตะลิงปิงเนี่ยต้องแกงออกไปทางหวานนะ แต่ไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะ ขอบอก คือหวานเพิ่มสเต็ปลงมาอีกนิดนึง ยังไม่เสร็จนะ คือเนี่ย เราต้องเคี่ยวมันก่อนอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะ ตะลิงปิงมันเปรี้ยว พอเคี่ยวไปได้สักพักใหญ่เลยแหละ เราต้องมาชิมอีกทีนึง รสชาติมันจะขึ้น เห็นไหม เราต้องตัดหวาน แต่ไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะ ขอบอกอีกทีย้ำๆเลยค่ะ เพราะว่าแกงอย่างเงี้ยติดหวานกันเหลือเกิน ซึ่งมันไม่ใช่ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ใบโหระพาก็ถือว่าจบแล้ว เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ดูวิธีการทำแล้วก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเมนูที่ 3 กันเลยค่ะ เป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะคะของคลิปนี้ ก็คือฉู่ฉี่ปลาตะเพียน ความแตกต่างก็แทบจะไม่ค่อยมี แต่ก็มีเหมือนกันนะ ก็จะมีพริกแกงแต่เราเติมกะปิไปหน่อยนึง ใบมะกรูดค่ะ ความหอมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ใบโหระพา มันจะต้องหอมมะกรูดนะ ฉู่ฉี่เนี่ยเราหั่นฝอยไว้ กลิ่นและรสชาติก็จะแตกต่างกัน อันนี้ปลาตะเพียนค่ะ ตัวมันใหญ่ไปเราหั่นครึ่งเลย เห็นไหม เราก็มีกะทิเหมือนกัน ต้มให้เดือดเหมือนกันเลยค่ะ ขั้นตอน บางบ้านก็จะชอบกะทิที่มีน้ำแกงเยอะๆอะค่ะ ส่วนบางบ้านก็เหมือนกับคุกคิคุกคิค่ะ ก็คือจะใส่กะทิน้อยหน่อยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน แต่ขั้นตอนการทำก็อย่างเงี้ย เหมือนกันค่ะ ฉู่ฉี่อะค่ะ ต้องเก็บหัวกะทิไว้ หัวกะทิที่เคี่ยวไว้แล้วอะค่ะ ข้นๆเลยนะ เก็บไว้หน่อยนึง นี่เราถึงเมนูที่3แล้วนะคะ คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะละ มันเหมือนกันนะคะ ขั้นตอน มันเหมือนกับเมนูที่1กับเมนูที่2เลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะ อันที่จริงในพริกแกงเนี่ยค่ะ โดยทั่วไปเขามีกะปิอยู่แล้ว แต่อันนี้เราขอเพิ่มกะปิหน่อย เราต้องการให้มันหอมขึ้นนะคะ ไม่มีอะไร ไม่มีความลับในกอไผ่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ เราต้องการความหอมค่ะ หอมจากกะปินิดนึง บางบ้านเขาก็ไม่ใส่กันนะ แล้วก็ที่เขาทำขายกันนะคะ ก็คงไม่ใส่ แต่บ้านเราขอหอมจากกะปิหน่อยนึงอ่ะ มันจะเข้มข้น เมนูที่3เนี้ย เราใช้ภาชนะคือเราใช้หม้อนะ เพราะว่าเรา ทำปลาแล้วมันค่อนข้างตัวใหญ่อะ เราขี้เกียจเทลงไปในหม้ออีกรอบนึงอะ ถ้าเราทำในกระทะ ซึ่งจริงๆแล้วเราแกงในกระทะเนี่ย ถ้าแกงเยอะอะค่ะ เราจะต้องเทลงไปในหม้ออีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้แบบปิดฝาอะไรง่ายๆ แต่มันสะดวกในการทำไง แต่ถ้าเราแกงลงไปในหม้อเลยอาจจะ ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แต่มันก็ทำเสร็จแล้วก็คือเสร็จเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนภาชนะ ผัดไปตะล่อมใส่หัวกะทิลงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ผัดให้มันแตกมัน ผัดให้หอม จะปรุงรสก่อนก็ปรุงไปเลยค่ะ เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือฉู่ฉี่เนี่ยมันจะออกหวานหน่อย อันนี้หวานนำนะ ขอย้ำหนักๆ ไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะ บางคนติดหวานเราต้องท่องจำไว้ว่ามันคือแกง มันคือแกง มันไม่ใช่ขนม ปรุงรสด้วยน้ำปลาหอมๆ แล้วก็น้ำตาล แค่นี้กลิ่นก็หอมทะลุกำแพงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินไหมล่ะ แค่นี่ขนาดแค่พริกแกงนะ ผัดกับกะทิอ่ะยังหอมได้ขนาดนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ กลิ่นน้ำปลานี่หอมฉุยเลย เดี๋ยวถ้าเราแกงปลาตัวใหญ่ใช่ไหมมันเยอะอ่ะ เดี๋ยวเราผัดเนี่ย เราใส่กะทิลงไปเยอะหน่อย เพื่อที่มันจะได้แบบท่วมๆปลาหน่อย เราผัดให้ขึ้นเงาเหมือนเดิมค่ะ แต่เราใส่กะทิให้ไปเยอะๆเลย แต่ยังไม่ใช่ใส่หมดนะ อันนี้คือกะทิที่เราไปผัดเนี่ย เราต้องการให้เขาขึ้นเงา ขึ้นมันอะ ขึ้นมัน น่าจะได้แล้ว เอาละ เดี๋ยวเราใส่ปลากันเลยละกันค่ะ เนี่ย ดูสิ ปลามันชิ้นใหญ่อะ มัน2ชิ้นอะ ตัวมันใหญ่อยู่ จะได้ท่วมๆหน่อย เดี๋ยวจัดระเบียบสังคมมันห้ามคนนะ แล้วเราก็ปิดหม้อเลย รอให้เดือด นี่มีไข่ปลาด้วยเห็นเปล่า เราปิดฝาไว้พักใหญ่เลยนะคะ แน่ใจแล้วแหละว่ามันสุกแล้ว เราใส่กะทิที่เหลือลงไป เหลือนิดเดียวเองเห็นไหมกะทิ ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย โห กลิ่นนี้แบบขึ้นเลย หอมฉุยเลยค่ะ กลิ่นแตกต่างจากเมนูที่ 1 กับเมนูที่ 2 ชัดเจนมาก มีเสียงอีกาด้วยนะ อีกาบินมา <laughs> สงสัยอีกาคงได้กลิ่นหอมๆอ่ะ คงอยากลงมากินด้วย เราใส่กะทิไปแล้ว เดี๋ยวเราต้มให้กะทิเขาเดือดอีกรอบนึงอะค่ะ ก็ให้ปลามันสุกด้วย หลังจากนั้นเดี๋ยวเข้าสู่กรรมวิธีขั้นตอนการชิมค่ะ กลิ่นตอนนี้ค่ะ ถ้ามันมีกลิ่นน้ำปลาแล้ว เราไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกก็ได้ เราใส่เกลือเอา เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฉุนเกินไปอ่ะ แล้วก็เราใส่น้ำตาล ถ้ามันขาดหวานนะ หวานในที่นี้ขอย้ำเยอะๆเลยค่ะ ก็คือว่าไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะ หวานแกงค่ะ หวานแกง เพราะว่ากะทิเราก็หวานอยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ค่ะ ไปซื้อแกงถุงมาลองกินดูอะค่ะ โอ้โห หวานซะจนแบบ มันผิดมาตรฐานอาหารไทยไปเลยอะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะกลายเป็นความหวานจะเป็นมาตรฐานไทย ซึ่งมันไม่ใช่อะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูที่ 3 จากเมนูที่เราเคยเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้แล้ว จุดประสงค์ของการรวบรวมคลิปก็คือ เราต้องการให้เมนูที่ขั้นตอนการทำคล้ายกันมาอยู่รวมกัน จะได้ไม่งงค่ะ เพื่อที่จะเป็นการสืบทอดอาหารไทยต่อไปได้ยาวๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องอร่อยนะจะบอกให้ กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ